สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai บิ๊กตู่งดจ้อการเมือง ร่วมประชุมบิ๊กป้อม ด้านธรรมนัสเผยยังนั่งเลขาพรรคพลังประชารัฐเดินหน้าการเมืองต่อ บิ๊กตู่หยุดตอบเรื่องการเมือง ประชุมร่วมกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติกับบิ๊กป้อมเป็นครั้งแรกที่2ป.ร่วมประชุมกันหลังมีกระแสข่าวความขัดแย้งบิ๊กป้อมถามใครงอนหลังสื่อถามด้านธรรมนัสเผยยังไม่ลาออกจากเลขาพรรคพลังประชารัฐตามที่หัวหน้าขอพร้อมเดินหน้าการเมืองต่อไป เมื่อวันที่ 13 กันยายนเวลา 12:45 น.ที่ทำเนียบรัฐบาลภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจครั้งที่ 3/2564 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิเสธให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนโดยได้กล่าวทักทายว่าสวัสดีจ้าพร้อมยกมือปฏิเสธตอบคำถามโดยระบุว่าไม่มีตอบการเมือง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีได้สวมชุดข้าราชการที่สั่งตัดมาใหม่เนื่องจากชุดเก่าหลวมเพราะนายกรัฐมนตรีน้ำหนักลดลง ขณะที่เวลา 13:30 น.นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติครั้งที่ 2/2564 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่ตึกภักดีบดินทร์โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมประชุมด้วย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่2ป.ประชุมร่วมกันหลังปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานออกจากตำแหน่ง และมีกระแสข่าวความขัดแย้งในกลุ่ม3ป.ขณะที่พลเอกประวิตรมีสีหน้าปกติไม่ตอบคำถามถึงกระแสข่าวร้อยเอกธรรมนัสยื่นใบลาออกจากเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ โดยได้แต่ส่ายหน้าเมื่อถามว่าหายงอนกับนายกรัฐมนตรีแล้วใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรตอบสั้นๆว่าใครงอน ด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่า ไม่ได้ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคยังคงเดินหน้าทางการเมืองต่อไป ขณะเดียวกันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขอไม่ให้ลาออกและร่วมกันบริหารพรรคต่อไป ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ